สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ไม่ได้ตื่นแต่เช้ามานะ ก็วันนี้จะมาบอกสำหรับคนที่ยังเล่นโปรอยู่นะครับ ก็ทางผู้พัฒนาเกม Roblox ไม่ใช่ Blox Fruits นะเป็นเกม Roblox ทุกคน ก็จะมีการเช็คโปรกดลิงก์นู่นนี่นั่นเยอะซึ่งมีข่าวมาว่า เขาจะเอาจริงไงทุกคนสำหรับใครที่ เล่นโปรหรือว่าเล่นสคริปต์อยู่ก็ไม่แนะนำนะ 2อันที่2อันนี้จะพูดเลยไม่แนะนำตัวอันที่2ก็คือ สำหรับใครที่ไปซื้อ ID ไก่ตันมานะก็ระวังกันด้วยนะครับ ID ที่ ไม่ติดเมลไม่ติดเบอร์เขาก็จะเช็ค ทุกคน เมื่อกี้ผมอันนั้นอะสุ่มผลได้ผลเสือเมื่อกี้ ตอนที่เปิดคลิปนะเห็นไหมมันขึ้นสีฟ้าเมื่อกี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยทุกคน อันนั้นนะ มันจะมีข่าวเข้ามาในเว็บไซต์ทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมผมว่าข่าวจริงเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับก็ จะเป็นข่าวจริงเลยแหละทุกคนผมว่า เพราะว่าหนักช็อกทางวงการหลังจาก Roblox เอาจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นทาง Roblox นะไม่ใช่ทาง Blox Fruits นะทุกคน จะเป็นทาง Roblox กันนะเดี๋ยวมาดูเว็บไซต์กันนี่ผมก็ได้แปลไทยมาก็อังกฤษนี่ทุกคน ก็ไม่เป็นนะครับมาดูกัน นี่ ภาษาไทยการป้องกันการทำฟาร์มบัญชีและอื่นๆนี่ อย่างแรกมาดูกันทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะการแก้ไข หรือว่าเขาก็ดูแลระบบของเขาแล้วนี่ ดูแลระบบ Roblox แก้ไขต้องได้รับการแก้ไขนี่เกม บอทใน Roblox ที่น่าสนใจอันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงมาเข้าเรื่องกันเลย Roblox วินิจฉัยของเราคือการสร้าง แพลตฟอร์มนี่ที่ความคิดสร้างสรรค์เติบโตซึ่งการเล่นการกระทำฟาร์มบัญชีซึ่งไก่ตันนี่จะเป็นบัญชีที่เยอะมากๆนะสร้างคนไทยแล้วโคตรเยอะนะทุกคนสร้างบัญชีไก่ตันมานะ การเล่นที่เร็วขึ้นฟาร์มเร็วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขายเอ็นที่ปรับ ไม่ได้สอดคล้องกับวินิจฉัยของ Roblox นะเป็นการแบบ ฟาร์มอัตโนมัติประมาณนี้นะทุ่มเทการแก้ไขปัญหาทำฟาร์มบัญชีต่างๆนี่ การแสวงผลประโยชน์นะการเล่น อัตโนมัติมาหลายปีนี่มาหลายปีเลยนะทุกคน แล้วก็สร้างวัฒนกรรมใหม่ๆแบบ สคริปต์ใช่ไหมเล่นสคริปต์สมมติว่า เล่นสคริปต์นะ คนที่เล่นสคริปต์แล้วก็ต้องมาดูคลิปนี้นะ นี่แป๊บหนึ่ง นี่ต่อเนื่องการแก้ไข ซึ่งมันเล่นแบบอัตโนมัติแบบ AI อ่ะทุกคนAI เล่นอ่ะเราใช้สคริปต์ใช่ไหมก็อันตรายหน่อยนะ เรากำลังดำเนินประสบการณ์ในปีนี้นะ การดำเนินนี่อัตโนมัติต่อกิจกรรมผิดปกติในปี 2024 เหมือนจะมีโปรเยอะมากนะทุกคนคนที่เล่นโปรใช้สคริปต์แบบฟาร์ม auto ประมาณนี้ รับผิดชอบนี่ อะไรเนี่ยไปที่เลขบัญชีรับผิดชอบและบัญชีสำรองทดสอบการตรวจสอบจุดกิจกรรมได้รับการปรับปรุงอัตโนมัตินี่ ส่งผลกระทบต่อการเล่นเกมนี่ส่งผลกระทบนะต่อการเล่นเกมนะเข้าสู่การผลิตแล้วจะปรับปรุงแข็งแกร่งเขาเอาจริงเลยคนอันนี้ไม่ใช่ Roblox ทุย ไม่ใช่ Blox Fruits นะจะเป็นทาง Roblox เป็นเกมของเขาเลยอ่ะเป็นเกมของเขาเลยอ่ะเขาจะมีระบบป้องกันมาใหม่นะ อัปเดตนี่ข่าวสาร เห็นไหมนี่ เดี๋ยวมาดูอีกข้อนึงผมเดี๋ยวให้ดูไปนึง ก็สามารถมาดูได้นะ ตรงนี้เลยนะพฤติกรรมนี่ให้สิทธิ์เซิร์ฟเวอร์นอกจากการปรับปรุงแนวทาง นี่และร่วมมือกับต่อไปเพื่อทำให้ระบบแพลตฟอร์มที่เกมเชื่อถือ เขาก็ทำให้เกมของเขามีคุณภาพไหมทุกคนอันนี้เราไม่ได้แบบอะไรอ่ะเขาไม่ได้ผิดนะเขาก็ทำให้เกมของเขามีคุณภาพมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะ สำหรับคนที่เล่นโปรนะทุกคนโปรแบบ ถ้าโปรฟาร์มผมก็ว่าไปอย่างอันนี้โปรแบบ PVP แล้วเขาหัวโปรฟาร์มถือว่ายังไม่ดีอยู่นะเป็นการโกงเกมของเขานะ เป็นการแบบเอาเปรียบผู้เล่นอื่นไงประมาณนั้นนะฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละนะครับนี่ ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ หลายใช้โปรแกรม คนนี้นะไม่น่าจะไม่เห็นดีด้วยนะสำหรับคนที่เล่นโปรนะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ ผมมีอยู่แป๊บหนึ่งอันนั้นอะมันจะมีอยู่ อะไรอะ แป๊บหนึ่ง2024ให้มาดูตรงนี้ได้เลย นี่ปัจจุบันใช้งานเบราว์เซอร์ทำการโปรแกรมโกง PC รายใหญ่ ที่สูงรายหนึ่งสามารถ แบ็กเอนด์เนื่องจากปัญหาดังกล่าว ประมาณนี้นะฮะ เพื่อปกป้องการโจมตีผู้เล่นใน RNG เกมนั้นและจำนวนซึ่งไม่ ซื้อในเซิร์ฟเวอร์ขนาดต่างๆ เหมือนเขาจะทำให้ระบบเกมของเขา มีคุณภาพยิ่งกว่าเดิมประมาณนี้ ลิงก์ยอดนิยม การดูแล 28 การแก้ไข นี่ สรุป สัปดาห์ 6 7 มกราอะไร การตอบกลับ โอเค อันนี้ โปสเตอร์ที่โพสต์บ่อย ที่โพสต์ลิงก์ยอดนิยม อันนี้จะไม่เกี่ยว จะเกี่ยวกันแหละมันจะเกี่ยว ประมาณนี้นะ7 วันที่แล้วอะ หลังจากที่เขา เทศกาลอะไรอ๋อแบบท้ายปีอะไรอย่างนี้เขาก็จะมาแก้ไขด่วนเลยนะทุกคน นี่ ทำการตรวจสอบโน่นนี่นั่นของเซิร์ฟเวอร์เขาก็ทำพัฒนาเกมให้ดี เดี๋ยวใครมาดู ถึง อันนั้นอะตอนนี้หนึ่ง คนที่เล่นสคริปต์ ไปลบทิ้งเลยแนะนำหนึ่งไปลบทิ้ง ไปลบไฟล์ขยะป้องกันไวรัส ในโทรศัพท์ 2ทุกคนซื้อ ID ไก่ตันมาแล้วใช่ไหม ต้องไปติดเบอร์ติดเมล ติดเบอร์ติดเมลเท่านั้นต้อง ไม่ให้แบบมันจะเป็น ID ไก่ตันนะประมาณนั้น ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำของผมว่า ให้เปลี่ยนเมลเปลี่ยน password โน่นนี่นั่น ซื้อไก่ตันมา เรารีบเอาเมลเข้าไปใน ID ตัวนั้นหรือว่าติดเบอร์ไว้เลย นะครับเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับผมมีข้อมูลอยู่แป๊บนึงนะนี่ เดี๋ยวทุกคนมาดูกัน นี่ก็จะเป็นข้อมูลบาบาบาไปโน่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวมาดูมันจะมีในกลุ่ม Blox Fruits นะในเฟซในแฟนเพจในเพจเราเฟซเนี่ย มันจะมีนะทุกคน คนที่โดนแบนหรือว่ารีเข้าไป แบบโดนรีรหัสอ่ะรีรหัสเลยอ่ะ มันจะมีนะครับคนที่โดนรีรหัส สำหรับใครที่เล่นสคริปต์แล้วหนึ่งเพิ่มเบอร์เพิ่มนู่นนี่นั่นเข้าไปแล้วก็ ล้าง ทุย ไม่ใช่ล้างดิล้างข้อมูลอะล้างข้อมูลไฟล์ที่เราเคยโหลดโปรโหลดสคริปต์มาล้างให้หมด มาให้ AI มันตรวจสอบเจอนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขของผมอะไม่รู้ว่าทุกคนทำยังไงอะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปเท่าไหร่นะทุกคนผมก็จะมาเตือนสำหรับคนที่เล่นสคริปต์หรือว่าเล่นโปรเนาะ ไม่ใช่แบบพี่ครับผมไปซื้อไก่ตันมาร้านนี้แบบซื้อได้ไหมซื้อได้ครับแต่ต้องแบบ เราต้องแบบ อะไรอะไม่ต้องเสียใจแบบ หลังแบบซื้อไอดีมาแล้วมันเสียหายทีหลังอันนี้ ร้านเขาก็ ถ้าทางร้านก็จะมีการรับผิดชอบอะไรก็นู่นนี่นั่นก็ว่าไปอย่างอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่แนะนำให้ไปซื้อร้านนู่นนี่นั่นก็ซื้อได้ปกตินะครับเดี๋ยว เขาก็จะมาดราม่าอีกว่าพี่ครับผมไปซื้ออะไรไม่ซื้อให้ไม่ซื้อไก่ตันมันซื้อได้ครับทุกคนแต่ว่าผลกระทบมามันจะมีผลกระทบหรือไม่นะ อันนี้ก็จะเป็นทางการ เกมมันก็จะปรับประสิทธิภาพเกมของเขาให้ดียิ่งขึ้นเนาะทุกคนก็เป็นการดีนะไม่ใช่การโกง โน่นนี่นั่นก็จะมาบอกแค่นี้สำหรับคนที่เล่นนะครับ ก็มาคิดถึงตอนนี้ก็ เป็นไงทุกคน พอจะเข้าใจหรือว่า พอจะแบบ อะไรอะ จะพูดยังไงดีอะคนที่เล่นโปร เล่นสคริปต์ ไม่แนะนำให้เล่นนะช่วงนี้ก็ ไม่แนะนำให้เล่นเลยเล่นมือฟาร์มมือดีสุดอะทุกคนประมาณนั้นนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน จะมาอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวก็จะมาลงบอกอีกประมาณ จะมีข่าวสารมาในเว็บไซต์ผมจะมาบอกทำคลิปให้น้องๆดูแบบ ยาวเลยมาเตือนมาบอกและแก้ไขปัญหารีบแก้ไขด่วนนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปละ